สวัสดีครับเพื่อนพี่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเป็นอยู่ครับ MickTH เช่นเคยนะครับผมในวิดีโอก็มาอยู่กับใน เกม All Star Tower Defense นะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรผมวันนี้เรามารีวิวน้องเรมนะครับผมนี่นะครับผมโอ้ว้าวคือลงดันนะฮะกว่าจะได้ก็ยากอยู่นะฮะก็ผมก็พลาดไปแล้วรอบนึงนะผมก็แพ้ไปสองสามรอบก็ได้มาแค่รอบเดียวมันเป็นรอบสุดท้ายที่ผมได้นะครับผมก็เป็นเรมเลเวลหนึ่งนะครับผมถ้าถามว่าผมเก็บไว้ไหมก็เก็บไว้นะเพราะว่าผมเออชอบไปแล้วนะครับผมอัปเกรดไหมไม่ไม่ได้ใช้เก็บ limited นะครับผมก็ มามานี้มาเรามารีวิวดูกันเห็นไหมดูดิชุดเราก็คล้ายๆกันนะครับผมมามา วันนี้เราจะรีวิวที่โหมดอะไรดีโหมดไรที่สุดแล้วกันฮะไร้จุดจบนะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับผมเก็บตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับผมผมก็ตอนนี้ก็นี้ก็ต้องเก็บไว้สักหน่อยแล้วกัน เออ มา ผมว่าเงินต้องช้าแน่นอนเดี๋ยวต้องถอดตัวสักตัวออก เอองั้นก็หนวดดำออกไปแล้วกันนะนายหมดประโยชน์ฉันแล้ว ถึงนายจะมีประโยชน์ก็ช่างเถอะฉันต้องถอดออกจริงๆฉันต้องเอาตัวฟาร์มเงินมา ไม่งั้นฉันไม่มีตัวฟาร์มเงินอยู่ตรงไหนล่ะตัวฟาร์มเงินเรา เน็ตเน็ตผมช้านะช่วงนี้ก็ขอโทษด้วยนะมา เรามาเล่นระดับปกติกันดีกว่านะครับก็เซตนี้ผมจะเอาลงนะครับผมก็มานะครับผมโอ้ เดี๋ยวเราตัดไปตอนอยู่ใน แมพ กันเลยแล้วกัน โอเคผมอ๋อแล้วก็มาในด่านนี้แล้วนะผมก็ นะตัวนี้นะฮะน่าจะเป็นตัวตีพื้นนะครับผมระยะมันใกล้มากนะครับผมไม่ได้อ่านระยะมันมานะช่วงแรกๆเดี๋ยวดูระยะก่อนฟึบมาสิเอาระดับยากเลยนะครับผมเพราะผมจะฟาร์มตัว อี พี ด้วย โอ้ก็มันก็ใกล้นะระยะวงมันสั้นนะฮะสั้นมาตรฐานไม่เป็นไร ก็เหมือนเดิมครับผมขออนุญาตฟาร์มเงินนะฮะเดี๋ยวเราตัดไปตอนเรามีเงินพอจะวางน้องกันเลยนะครับผมตัดกันไปกันเลย โอเคผมมาตอนนี้เราก็ฟาร์มเงินระดับหนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะก็โอ้โหก็ถือเยอะว่าใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรา จะขายเจนอนมา เอาไว้ยิงตรงนี้แล้วกันฮะผม ชุบชุบโอเคมา ลองดูกันว่านะฮะผมว่าแม่สาวคนนี้เรมคนนี้ว่าจะสามารถเก่งขนาดไหนครับวางแล้วผมวางห้าร้อยนะครับผม ระยะจะ damage เก้าสิบเก้านะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าระยะสิบห้าตีห้าวินะครับผมก็ให้ตีเป็นข้างหลังด้านหลังเลยฮะก็ถ้าตีน้องก็เป็นแบบนี้นะครับผมดู การเบี่ยงคอไปข้างหน้านะครับผมก็ถือว่า เฮ้ยแม่สาวรูปนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมระดับหนึ่งเลยนะฮะ มาขั้นต่อไปนะผมเพิ่ม damage พันสองผมเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมก็อัพเลยนะฮะ ท่าเหมือนเดิมฮะแต่ damage แรงขึ้นนะฮะ นะครับมา ไม่ต่อต่อเลยต่อเลยแล้วกันนะขอปรับเป็นบุคคลที่หนึ่งเนี่ยเล่นบุคคลที่หนึ่งดีแล้ว ขั้นต่อไปนะครับผมก็ระยะสิบห้านะครับผมแล้วก็บวก damage หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบนะครับผมเปลี่ยนท่านะครับผมเป็นสไปซ์อะไรไม่รู้นะครับผมนะแปดร้อยนะครับผม ฟลุป ตีกว้างขึ้นฮะ ดูมาดูมาดูหน้าครับปุ๊บโจมตียังไงเออลูกตุ้มว่ะเอาเรื่องว่ะ ขั้นต่อไปนะผมก็เหมือนเดิมผมเงินเก้าร้อยผม damage พันแปดนะผมก็ถือว่าเฮ้ยทำไมมันใช้ได้อะทำไม เงินเงินใช้น้อยแต่ damage ห้าพันอ่ะเนาะก็ถือว่าคุ้มที่ระดับหนึ่งเลยนะขั้นต่อไปนะผมก็ damage พันห้าเอ้ยอัพพันห้านะครับผม damage สองพันนะครับผมขอพูดอยู่เยอะแล้วกัน ระยะไม่ ไม่เพิ่มนะครับผมก็ เฮ้ยแต่น้อง damage แรงนะ ดูดิ หายหมด ห้าวิโอ้โห อย่างเฟี้ยวน้องๆไม่มีอะไรเทียบติดแล้วมา ขั้นต่อไปผมเพิ่มระยะสิบนะครับผมก็ damage เพิ่ม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมเปลี่ยนท่านะครับผมโอ้ก็ถือว่าเยอะ อัพ สองพัน นะครับผมโว้มาดูกันฮะเฮ้ยมีเขาแล้วว่ะ เฮ้ยแม่นางมีเขาแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นเอาใหม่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 ให้ดูหน่อยเอาใหม่ให้ดูหน่อย เฮ้ยเอาเรื่องฮะ ขั้นต่อไปผมอัพนะฮะผมก็ damage ประมาณ เพิ่มเป็นสามพันนะผมอัพสองพันสองผมปึ๊บอัพไปแล้วก็โอ้ยตันว่ะ damage นะฮะหมื่นสามเลเวลหนึ่งนะครับเป็นหมื่นสามไม่แรงนะถ้าเลเวลตันน่าจะหมื่นแปดหรือสองหมื่นเลยนะครับผมก็โอ้ยเยอะถือว่าเยอะนะทุกคน ถือว่าเยอะใช้ได้นะฮะเดี๋ยวดูก่อนวันนี้เลือดมันเท่าไหร่แล้วเลือดมันสองพันเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมไม่ไหวชอบอัพสักหน่อย นะผมมา มา buff กันดีกว่าผมมา buff แม่นางกันดีกว่า buff ครับ ปึ้ม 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 ปั๊ม damage นะผม damage ประมาณสามหมื่นนะผมเลเวลหนึ่งครับผม damage สามหมื่นนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมเลเวลประมาณ เอ่อร้อยห้าสิบก็ได้ damage ประมาณแปดหมื่นนะพี่พี่เขาได้พี่จำผมจำชื่อไม่ได้เออไม่เป็นไรเออพี่ซีนะครับผมที่เขารีวิวไว้นะครับผมก็รีวิวย้อนหลังนะ นะครับโอ้ก็ ถือเยอะใช้ได้นะครับผม มาดูขั้นที่น้องเขาใช้อัพกันนะครับผมก็จะมีประมาณเท่าไหร่มาดูมาดูกันว่าใช้อัพเท่าไหร่ผมว่าว่าผม ก็ก็ไม่เยอะนะก็มันมันมันน่าจะไม่ถึงหมื่นนะก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ดีด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าตกเลือดไหลหรืออะไรนะครับผมก็ มันไม่น่าจะตกเลือดไหลมั้งนะใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้มันก็ระดับหนึ่งนะ ไม่น่าตกเลือดไหลหรือว่าติด stun มันไม่น่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันน่าจะโกงมากเลยโกงมากๆด้วยนะก็มีประมาณ เท่านี้นะผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
Down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.